SAFE SAFE Drive SAFE SAFE Drive SAFE SAFE Drive.
แชร์คำถามหาคำตอบ
ครับในช่วงแชร์คำถามหาคำตอบวันนี้นะครับเราก็จะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องคราบน้ำนะฮะเพราะช่วงนี้ฝนตกนี่โอ้โหรถหลายๆคนนี่โดยเฉพาะสีเข้มๆนี่มีปัญหากันมาก
ครับ อืม ครับ
นะฮะเราจะมีวิธีฟื้นฟูมันยังไงคุณบิ๊กถ้าเกิดเรารถเราเป็นคราบน้ำเนี่ย
อ่ะ โอเคครับ ขออธิบายก่อนนะครับว่าคราบน้ำเกิดได้ยังไงนะครับ
อ่าฮะ
อ่า คราบน้ำเนี่ยจริงๆก็คือเมื่อฝนตกลงมาเนี่ยเขาจะดึงฝุ่นธาตุในอากาศลงมาด้วยนะครับ ประกอบกับรถเราเนี่ยมีสิ่งสกปรกอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อมันโดนปุ๊บเนี่ยโอเคตอนที่มันยังเป็นหยดน้ำเนี่ยมันไม่เป็นไร
อืม
นะครับ แต่พอมันแห้งไปปุ๊บเนี่ยมันจะทิ้งคราบที่มันดึงลงมาเนี่ยติดอยู่ที่ตัวรถนะครับ
โดยเฉพาะตัวแสบคือฝากระโปรงหน้า
ถ้า ฝากระโปรงหน้านะครับเนื่องจากมันโดนความร้อนนะครับ
นะฮะ ครับ
ถ้าเป็นไปได้นะครับ หลังจากที่โดนฝนหรือว่าโดนอะไรมาใหม่ๆเนี่ย ถ้าเป็นผมเนี่ยผมแนะนำว่าให้ล้างรถเพื่อเอาคราบน้ำออก แต่ว่าถ้าเราทิ้งไว้นานปุ๊บคราบน้ำพวกนั้นจะเริ่มแข็ง พอเมื่อเริ่มแข็งปุ๊บเนี่ยวิธีการแก้ไขก็คือถ้าโชคดีหน่อยก็อาจจะใช้อ่าแว็กซ์หรือน้ำยาบางอย่างเนี่ยถูมันก็ออก
อืม
นะครับ แต่ถ้าไม่ออกอันนี้เนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มขั้นตอนขึ้นมาก็คือต้องใช้การขัดสี
ถ้าไม่ออกนี่หมายความว่ามันกินเนื้อลึกลงไปใช่ไหม
อ่ามันมันเกาะแข็งครับ แล้วก็เริ่มกินลงไปนิดๆนะครับ ก็ต้องใช้การขัดสีนะครับอ่าเราก็ขัดเฉพาะบริเวณตรงนั้นนะครับ
อ๋อ
เพื่อเอาตัวคราบน้ำแต่เวลาขัดเนี่ยเราก็จะขัดทั้งบานอยู่แล้ว ถ้าเป็นฝากระโปรงหน้ามีมีคราบน้ำเราก็จะขัดฝากระโปรงหน้าทั้งบานนะครับ ปัจจุบันก็หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นน้ำยาที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป เขาจะใช้คำว่าอ่า water spot remover อันนั้นก็คือเอาไว้ขจัดคราบน้ำ แต่ว่าก็ใช้ได้กับเฉพาะที่เพิ่งโดนมาใหม่ๆ หรือโดนแบบเกาะติดไม่นาน
อืม
นะครับ ถ้าติดนานยังไงก็ต้องใช้วิธีการขัดสี
อืม
นะครับ ส่วนถ้าขัดสีแล้วไม่ออก มีวิธีการแก้ไขเพิ่มไหม มีแต่ไม่อยากแนะนำก็คืออาจจะต้องมีการใช้กระดาษทรายลูบเอาตัวคราบออกแล้วก็ขัดขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการขั้นตอนแต่ว่าความรุนแรงของของแต่ละแบบเนี่ยอยู่ที่ว่าท่านจะทิ้งไว้นานขนาดไหนครับ
อืม อืม อืมก็พูดง่ายๆว่าถ้าโดนฝนตกแรกๆฝนแรกๆเลยเนี่ยที่เพิ่งตกเนี่ย
ครับ
แล้วก็ถ้าโดนมาวันนั้นถ้าเป็นไปได้
เช็ดออกนะครับตัวพูดง่ายหาผ้าผ้าสะอาดมีผ้าไมโครไฟเบอร์หรือผ้าผ้าชะมัวนะครับเช็ดเอาน้ำออกก่อนอย่าทิ้งให้มันเป็นคราบ
หรือไม่ก็กลับถึงบ้านก็เอาน้ำเปล่า
ล้างสักทีหนึ่ง
ฉีดๆซะหน่อยคือยังยังไม่ต้องล้างแบบละเอียดมากฉีดๆๆแล้วก็เอาผ้าไมโครไฟเบอร์หรือผ้า
ครับ ชะมัวเช็ด
ชามัวสังเคราะห์เนี่ยเช็ดออก
ครับเพราะว่าบางคนมันจะมีความเข้าใจผิดว่าฝนตกไม่ต้องล้างจริงๆฝนยิ่งตกอาจจะต้องยิ่งล้างรถบ่อยกว่าปกติเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องคราบน้ำอยู่ครับ
นะฮะ อืม อืมโดยเฉพาะหลายๆท่านที่รักรถนะครับนะฮะพอเวลามาล้างเองแล้วเห็นแล้วมันหงุดหงิด <laughs> ครับนะฮะนั่นก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคราบน้ำนะฮะซึ่งท่านผู้ฟังก็จะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
มีปัญหากันได้นะครับโดยเฉพาะรถสีเข้มๆในช่วงหน้าฝนอย่างนี้
ครับ
นะฮะก็เป็นวิธีการดูแลรักษารถที่มีประโยชน์อีกวิธีหนึ่งนะครับจากคุณบิ๊กกรลักษณ์เฉียดพลาดครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับ
ครับ ครับพี่บอกผมมากครับผม
SAFE SAFE Drive SAFE SAFE Drive SAFE SAFE Drive.